คือแม่งพูดประมาณแบบ ก็ผมยื่นไปแล้วอะเมสซี่เขาไม่เอาเมสซี่เขาเลือกไปเล่นในลีกที่กากกว่า นี่คือคำพูดที่มึงแซะเมสซี่อ่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ลิโอเนล เมสซี่ย้ายไปซบ inter miami กันครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของลิโอเนล เมสซี่กันซะหน่อยว่าเหตุผลทำไมเนี่ยเมสซี่ถึงเลือกที่ไป inter miami ซึ่งผมว่าหลายๆคนน่าจะได้ฟังบทสัมภาษณ์จากพี่ขวัญลามาเซียหรือตามเพจต่างๆที่ได้แปลลงไปแล้วแต่ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้อ่านหรือยังไม่ได้ฟังบทสัมภาษณ์ของลิโอเนล เมสซี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา recap ให้ฟังว่าลิโอเนล เมสซี่เนี่ยเขาพูดเหตุผลในการย้ายไปสู่ inter miami ว่าอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาลองฟังดูนะครับเมสซี่เนี่ยได้พูดกับทางสื่อนะครับก็เป็นสปอร์ตกับมุนโดเดปอร์ติโบนะครับเดปอร์ติโบ นะก็คือเมสซี่เนี่ยได้บอกว่าผมเนี่ยอยากกลับบาร์เซโลนาจริงๆนะผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลยกับความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นแต่ในทางกลับกันเนี่ยหลังจากที่ผมได้เจอเหตุการณ์ตอนนั้นตอนที่ผมเนี่ยต้องออกจากบาร์ซ่าผมก็เลยไม่อยากโดนเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วและผมเนี่ยก็ไม่อยากฝากอนาคตไว้กับคนอื่นแม้ว่าจะได้ยินว่าลาลิก้าเนี่ยอนุมัติทุกอย่างแล้วแต่บาร์ซ่าเนี่ยยังต้องทำอีกหลายอย่างเลยครับอย่างการขายนักเตะหรือต้องไปลดค่าเหนื่อยผู้เล่นในทีมเพื่อที่จะมาเซ็นสัญญากับผมซึ่งผมเนี่ยไม่อยากเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนั้นแล้วตอนที่ผมเนี่ยต้องย้ายออกจากลาลิก้าในตอนนั้นน่ะลาลิก้าก็บอกกับผมว่าก็ลงทะเบียนได้นะครับแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้พูดตรงๆเลยผมเนี่ยไม่รู้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้ทำทุกวิถีทางแล้วหรือยังสโมสรไม่สามารถยืนยันได้ 100% ว่าผมเนี่ยจะกลับไปเล่นได้ไหมซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เนื่องด้วยสถานการณ์สโมสรที่กำลังเผชิญอยู่ผมแน่ใจว่ามีบางคนในบาร์ซ่าเนี่ยไม่อยากให้ผมกลับไปเพราะว่าผลเสียที่จะกระทบกับเศรษฐกิจของสโมสรความจริงแล้วเนี่ยผมคุยกับลาปอร์ต้าน้อยมากนะน่าจะประมาณสัก 1-2 ครั้งแค่นั้นเองส่วนใหญ่เนี่ยผมติดต่อผ่านชาบีเราจะคุยกันถึงความเป็นไปได้ว่าเอ้ยเมสซี่กลับมาอยู่บาร์ซ่าไหมนี่คือสิ่งที่ผมคุยกับชาบีพวกเราทั้งคู่เนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนมีข่าวผมได้ถามชาบีว่าชาบีอยากให้ผมกลับไปจริงๆหรือเปล่าหรือถ้ากลับไปแล้วเนี่ยมันจะดีกับทีมไหมแล้วดีสำหรับชาบีหรือเปล่าผมต้องการตัดสินใจด้วยตัวเองและนั่นแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ผมไม่กลับไปที่บาร์เซโลนาแม้ว่าผมจะรักสโมสรมากๆแต่มันก็กลับไปไม่ได้ในส่วนของเรื่องเงินมันไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับผมเลยนะบาร์ซ่าเนี่ยส่งข้อเสนอมาให้ผมดูแต่เราไม่เคยคุยเรื่องสัญญาแบบเป็นลายลักษณ์อักษรเลยด้วยซ้ำ สัตว์ โมโหวะการย้ายทีมของผมเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินไม่อย่างนั้นนะผมย้ายไปเล่นซาอุดิอาระเบียแล้วผมเนี่ยอยากอยู่ใกล้ๆกับบาร์เซโลนาและผมเนี่ยจะกลับมาใช้ชีวิตในบาร์ซ่าอีกครั้งหนึ่งผม หวังว่าผมจะช่วยสโมสรได้สักวันหนึ่งผมอยากขอบคุณแฟนๆบาร์ซ่าสำหรับการสนับสนุนทั้งหมดที่ผมได้รับและแน่นอนผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งแน่ๆส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเลือก inter miami นั่นก็เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมรู้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยไม่สามารถการันตีให้ผมได้ผมก็ตัดตัวเลือกหลายๆทีมที่ยื่นมาให้ผมเพราะผมเนี่ยเลือกแล้วว่าถ้าออกจากเปเชผมจะเล่นให้กับบาร์เซโลนาเท่านั้นถ้ายังต้องเล่นในยุโรปแต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นผมเลยเลือกเล่นให้ inter miami และผมก็อยากให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นเพราะในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวของผมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีและการที่ย้ายมา inter miami ผมจะได้ลดแสงสปอตไลท์ลงผมต้องการอยู่แบบเงียบๆมากขึ้นผมต้องการใช้ชีวิตที่มันสะดวกสบายมากขึ้นแต่ผมก็จะพยายามคว้าแชมป์เหมือนเดิมเพียงแค่อยากอยู่ในความกดดันที่น้อยลงอะไรอะไรต่างๆในครอบครัวผมหรือชีวิตผมเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ผมสรุปให้เพื่อนๆฟังว่าลิโอเนล เมสซี่พูดประมาณนี้ถ้าทุกคนฟังผมเนี่ยผมจะหงุดหงิดตั้งแต่ประโยคที่ว่าบาร์เซโลนายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอแบบเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผมอยากย้ายไปไมอามี่หรือไม่มีใครเอาคืออย่างแรกคือผมเข้าใจนะบางคนเนี่ยโกรธเมสซี่ว่าทำไมอ่ะเมสซี่ไม่ย้ายไปบาร์ซ่าวะทำไมเมสซี่ไม่รออ่ะก็เนี่ยรอให้บาร์ซ่าขายก่อนดิใช่ไหมบางคนคิดนะฮะผมเชื่อว่าคุณ FC THEKRIT ผมรู้เมื่อก่อนคุณใช้ FC เมสซี่แต่คุณตัด FC เมสซี่ออกแสดงว่าคุณกำลังโกรธเมสซี่อยู่แล้วตอนนี้เนี่ยครึ่งหนึ่งมองว่าเมสซี่ทำไมไม่รอวะทำไมถ้าเมสซี่รักบาร์ซ่าจริงทำไมเมสซี่ไม่รอแบบคนคนนี้ถูกไหมแต่อีกแบบนึงคือเขาเข้าใจในสิ่งที่เมสซี่เลือกเพราะอะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนพอฟังบทสรุปไอ้ตรงเนี้ยความจริงอ่ะควรจะคิดได้แล้วนะว่าทำไมเมสซี่ไม่เลือกบาร์ซ่า นะครับทำไมเมสซี่ไม่เลือกบาร์ซ่าเนี่ยทุกคนรู้ได้แล้วแค่ผมอ่านเนี่ยบทสัมภาษณ์เมสซี่ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ประโยคเดียวสั้นๆเลยบาร์ซ่ามึงยังไม่ยื่นแบบเป็นลายลักษณ์อักษรให้เมสซี่เลยปากบอกว่ามึงจะดึงเขากลับมาแต่มึงไม่สามารถยื่นเอกสารแบบเป็นลายลักษณ์อักษรให้เมสซี่ได้เลย กูถามจริง มึงยังไม่กล้ายื่นให้เขาเลยแต่มึงบอกว่าอยากให้เขากลับมาโอ้ผมอยากได้เมสซี่กลับมาครับผมอยากได้นั่นกลับมาครับผมอยากได้เมสซี่กลับมาครับผม จะพยายามทำทุกวิถีทางให้เมสซี่กลับมาครับเมสซี่ต้องการคำยืนยัน 100% ว่าคุณจะสามารถดึงผมกลับไปเล่นได้ไหมแต่แม่งบอกมันตอบไม่ได้มันให้ความยืนยันไม่ได้เหมือนกับอะไรครับสมมติคุณไปสมัครงานทักที่หนึ่งอะผมไปยื่นที่บริษัทหนึ่งบริษัท THEKRIT บริษัท THEKRIT รับเลยนะฮะแล้วก็บอกว่ารอก่อนได้ปะล่ะรออีกเดือนนึงก่อนเดี๋ยวไล่ไอ้คนนั้นออกก่อนแต่ว่าในสัญญาของไอ้คนนั้นคือต้องให้มันมีทีมมาซื้อแล้วได้เงินเงี้ยกูถึงจะได้มีเงินมาจ้างมึงนะมึงรอได้ปะล่ะถ้ารอไม่ได้กูไม่รู้นะแล้วแต่กูให้มึงรอแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่บาร์ซ่าทำเว้ยใช่ปะคือสิ่งที่บาร์ซ่าคือบอกให้เมสซี่รอแล้วรออะไรอะรอให้มึงขายคนอื่นแล้วใครจะมาซื้อมึงยืนยันให้กูได้ไหมว่าจะมีคนมาซื้อในราคานี้มีปะไม่มีใครสามารถยืนยันได้แล้วคุณจะให้เมสซี่รออะไรอะเอาแค่นั้นน่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวสรุปสั้นๆเลยตรงนี้นะครับก็คือ มีหลายข้อเสนอเนี่ยยื่นมาให้เมสซี่นะครับทั้งในยุโรปและนอกยุโรปแต่เมสซี่เนี่ยตั้งใจว่าถ้าออกจากเปเชแล้วยังต้องเล่นในยุโรปเนี่ยจะเล่นให้กับทีมเดียวเลยก็คือบาร์เซโลนาแต่พอสุดท้ายบาร์ซ่าเนี่ยไม่สามารถการันตีให้เมสซี่ได้เมสซี่ก็เลยต้องเลือกทีม inter miami เพราะเป็นคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับเดวิดเบคแฮมหรือภรรยาหรือครอบครัวเนี่ยเขาโอเคกับที่นี่เขาก็เลยเลือกที่นี่แค่นั้นเองครับเขาอาจจะลดความกดดันลงในการเล่นนะเพราะว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาเขาเจอแฟนบอลส้นตีนอ่ะโหใส่โดนเฮียอะไรแบบพวกนั้นอ่ะไอ้ที่พวกนั้นอ่ะทำใส่เมสซี่เขาก็เลยอาจจะแบบรู้สึกว่ามันกดดันไปเมียกูก็ไม่มีความสุขลูกกูก็ไม่มีความสุขฉะนั้นกูไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาความกดดันน้อยลงแล้วก็มีความท้าทายใหม่ๆด้วยเนี่ยท้าทายปะล่ะเฮียทีมอยู่อันดับบ๊วยของตารางคะแนนอ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เมสซี่เขาต้องการนะครับแล้วก็ตัดปัญหาไอ้คำว่าไม่มีใครเอาออกไปเลยนะบอกเลยนะฮะว่าเมสซี่มีคนเอาแต่เมสซี่ไม่เอาเองแล้วก็เมสซี่ไม่ได้หิวเงินขนาดนั้นนะฮะนี่คือคำที่พิสูจน์เมสซี่มาโดยตลอดเมสซี่ไม่ใช่คนหิวเงินเว้ยมึงถ้าเมสซี่หิวเงินเมสซี่ไปซาอุแล้วได้เงินเยอะที่สุดในโลกอ่ะข้อเสนอขนาดนี้มันไม่มีนึกออกว่าเมสซี่ไม่ได้ต้องการแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่าบางคนแม่งบอกอ่ะไม่เล่นให้บาร์ซ่าฟรีไปละมันเล่นไม่ได้ไงนึกออกปะหลายสิ่งหลายอย่างเว้ยคือที่แม่งเซ็นเมสซี่ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเมสซี่เขาไม่โอเคอ่ะคือที่มันเซ็นไม่ได้ก็เพราะมันทำตัวเองบาร์ซ่ามันรู้ทั้งรู้อยู่แล้วถ้ามึงต้องการเซ็นเมสซี่ต้องการเซ็นนักเตะคนอื่นมึงก็ต้องปล่อยนักเตะคนอื่นแต่นี่กูยังไม่เห็นการดำเนินงานอะไรของมึงเลยในการที่มึงจะปล่อยนักเตะคนอื่นออกไปมีแต่ให้มึงอ่ะเอาอ่ะบุสเกตจอร์ดี้อัลบาปีเก้ที่เขา retire ตัวเองแต่พวกนี้คือเขา retire ตัวเองมึงไม่ใช่มึงทำปีเก้บุสเกตอะไรพวกนี้คือเขา retire เพื่อช่วยสโมสรไม่ใช่สโมสรไปบอกให้เขา retire สโมสรไม่ได้ทำอะไรนะกูจะบอกให้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่เงินเดือนมันหายไปเนี่ยไอ้ salary cap ของบาร์ซ่ามันหายไปอ่ะเพราะว่าไอ้พวกนี้มัน retire เองมันรู้ไงว่าบาร์ซ่ามีปัญหาเขารักสโมสรเขาก็ช่วยสโมสรไงไม่ใช่ว่าพวกมึงแก้ปัญหาอะไรเลยนะตอนนี้ความเป็นจริงนะมึงแค่คุยกับเมสซี่ถ้าผมเป็นบอร์ดบริหารบาร์ซ่านะผมจะคุยกับเมสซี่ว่าเมสซี่เนี่ยตอนนี้นะในช่วง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปทำการคุยกับทีมอื่นไว้แล้วว่าจะขายนักเตะคนนี้คนนี้คนนี้หรือนักเตะคนอื่นเขาติด ทีมอื่นเขาติดต่อมาอะไรเงี้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยเมสซี่อาจจะรอนะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะออกอยู่แล้วนึกออกปะพวกนี้มันจะออกอยู่แล้วแล้วมันจะเอาเงินมาสโมสรแล้วจะมีเงินมาเซ็นสัญญาเมสซี่อะไรเงี้ยเมสซี่อาจจะอยู่ต่อก็ได้แต่อันนี้มึงบอกว่าไม่แน่นอนแค่นั้นเองมึงไม่แน่นอนไงพอมึงไม่แน่นอนแล้วใครก็จะมาอยากอยู่กับมึงอะตอนแรกผมก็เข้าใจนะว่าบาร์ซ่ามันทำเต็มที่แล้วผมเชื่อเลยว่าบาร์ซ่ามันทำเต็มที่แล้วนะครับถ้ามึงทำเต็มที่มันก็ได้ประมาณนี้แหละคือผมอะอคติกับแม่งตั้งแต่ตอนที่เมสซี่ต้องออกแล้วเพราะว่าตอนนั้นน่ะมึงไม่ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เมสซี่อยู่ต่อกูพูดเลยมึงไม่ได้ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เมสซี่อยู่ต่อณตอนนั้นนะลาปอต้าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาทำให้เมสซี่อยู่ได้ต่ออ่ะมาพูดถึงบาร์เซโลนากันก่อนนะครับก่อนที่จะไปนั่ง พูดไอ้บ่นหรือความรู้สึกตัวเองยาวๆเนี่ยนะก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเชื่อว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ทำเท่าที่จะทำได้แล้วในการจะดึงตัวเมสซี่กลับนะครับเราก็ต้องเข้าใจในมุมของบาร์ซ่าด้วยนะเพราะว่าต้องเจอปัญหาทางการเงินนะครับก็พยายามแก้ไขกันมาตลอด2ปีที่ผ่านมาแต่มันก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นระบบ1-4อยู่เลยนะก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักปีนึงมั้งกว่าจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะครับแต่พวกมึงนะบอร์ดบริหารบาร์เซโลนาพวกมึงนี่ยังทำตัวแบบส้นตีนแบบส้นตีนยันวันสุดท้ายที่กูแบบสุดท้ายจริงๆอ่ะนะแล้วพวกมึงก็ทำเหมือนว่าดีลมันจะเกิดขึ้น มึงมาทำให้รู้สึกเหมือนว่าดีลมันจะเกิดขึ้นเพื่ออะไรรู้ไหมที่มันทำแบบเนี้ยที่เหมือนว่าเอ้ยดีลกำลังเกิดขึ้นกูทำแล้วนะเพื่ออะไรเพื่อเป็นสิ่งเอาเป็นไม้กันหมาไงเพื่อเอามากันหมาแบบพวกกูเนี่ยสิ่งที่มึงทำประมาณมีข่าวว่าอยากได้เมสซี่กลับพยายามดึงเรียกพ่อเมสซี่มาประชุมเนี่ยก็เพื่อเอามาเป็นไม้ไว้กันหมาแบบกูเนี่ยใช่ไหมนี่คือสิ่งที่มึงทำแบบนี้คืองั้นใช่ปะเอามากันกูไม่ให้กูไปกัดมึงเพราะว่านี่ไงผมทำแล้วครับแต่เมสซี่เขาไม่กลับมานะฮะคือถ้ามึงพยายามทำแล้วเมสซี่เขาย้ายไป inter miami อย่างเงี้ยโอเคกูเข้าใจเพราะว่ามึงอาจจะยืนยันการันตีเขาไม่ได้อันนี้คือผมก็โมโหในระดับหนึ่งแล้วนะแต่ที่แม่งทุเรศและน่า อี โมโหและเหี้ยที่สุดคืออะไรอะกูถามแค่นี้อะทุกคนรู้ปะว่าที่เหี้ยที่สุดคืออะไรคือการที่มึงแถลงข่าวออกมาเนี่ยคำแถลงของมึงอะคุณรู้ปะว่าแม่งแถลงว่าเหี้ยอะไรอะบอร์ดบริหารบาร์ซ่ามันแถลงว่าเหี้ยอะไรอะคือถ้าแบบสรุปสั้นๆนะปกป้องตัวเองอะนี่คือสันดานของไอ้เหี้ยนี่เลยไอ้เหี้ยลาปอต้าแม่งสันดานนี้เลยคือไม่ว่าจะทำเหี้ยอะไรก็ตามกูจะปกป้องตัวเองไว้ก่อนผิดถูกช่างแม่งไม่รู้กูปกป้องตัวเองไว้ก่อนนี่คือเหี้ยลาปอต้าแม่งทำมาตลอดเลยคือแม่งพูดประมาณแบบก็ผมยื่นไปแล้วอะเมสซี่เขาไม่เอาเมสซี่เขาเลือกไปเล่นในลีกที่กากกว่า นี่คือคำพูดที่มึงแซะเมสซี่อ่ะเนี่ยคือสันดานมันจะไม่ให้กูด่ามันจะไม่ให้กูโกรธมันได้ไงโกรธแม่งตั้งแต่แม่งทำให้เมสซี่ออกตอนนั้นโอเคกูก็พยายามลดละความโกรธตัวเองเพื่อกูจะมองดูซิว่ามึงจะพยายามทำอะไรบ้างแต่ในระหว่างนั้นก็ผมถึงบอกแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันปากดีเห็นไหมมันอยู่เฉยๆมันพูดถึงเมสซี่ตลอดมันเอาชื่อเมสซี่มากระตุ้นให้ไหมมันรู้สึกผิดน้อยลงที่สุดอะเวลาแฟนบอลรู้สึกโกรธอะไรมันก็จะพยายามพูดชื่อเมสซี่แบบว่าเราอยากได้เขาเราเง้มแง้มคือมึงแง้มมาตลอดว่ามึงอยากได้เมสซี่กลับไปมึงอยากดึงเมสซี่กลับไปเพื่อกันไม่ให้แฟนบอลกลุ่มนึงด่ามึงแค่นั้นเองสุดท้ายแล้วมึงก็ทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยความสามารถไม่มีแต่โอเคมึงเก่งมากเว้ยใน2ปีที่ผ่านมามึงสามารถแก้ปัญหาบาร์เซโลนาได้มึงเก่งเว้ยใช่มึงเก่งมากอันนี้ยอมรับว่ามึงดีมึงทำดีมากตรงนั้นมึงทำเพื่อสโมสรโอเคมึงดีเว้ย4ข้อที่ผมคิดแบบนี้คือ1เรื่องการซื้อขายนักเตะมึงดูไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยนะถึงมึงจะรู้ว่ายังไงเนี่ยสัญญาโอเคลาลีก้าเขาให้ไฟเขียวมึงอยู่แล้วแหละแต่มึงก็ต้องยังไปทำอะไรเยอะมึงก็รู้แต่มึงก็ไม่ทำข้อ2มึงยังไม่ยื่นข้อเสนอแบบเป็นลายลักษณ์อักษรให้เมสซี่เลยแล้วมึงเอามาอ้างว่าเนี่ยผมยื่นให้เขาแล้วยื่นควยอะไรอะ ฮะมึงยื่นอะไรมึงไม่ยื่นเลยเอกสารไม่มีเหมือนผมไปบอกทุกคนว่าเฮ้ยพรุ่งนี้กินเหล้ากันแต่พอมาอีกวันหนึ่งอะไรให้กูไม่ได้พูด เนี่ย มึงต้องยื่นไปสิมึงก็ยื่นไปสิพิมพ์ไปก่อนไอ้เหี้ยมึงจะยื่นให้เขามึงก็ยื่นไปก่อนมึงเป็นอะไรอะมึงประหยัดกระดาษหรือไงอะกระดาษมึงแพงมากหรือไงแม่มึงก็เอากระดาษเคลือบทองมาทำเอกสารสัญญาเมสซี่เซ็นเหรอมึงเป็นอะไรอะเนี่ยอันนี้คือประเด็นหลักเลยมึงอยากได้เขามาสู่ทีมมึงมากเลยคำพูดคำจามึงอยากได้มากมึงจะทำทุกวิถีทางแต่แค่มึงพิมพ์ใส่กระดาษเนี่ยลายลักษณ์อักษรมาให้เมสซี่เซ็นหรือมาให้เมสซี่อ่านเนี่ยมึงยังไม่ทำเลยเวนแล้วมึงจะมาพิมพ์แถลงข่าวเหี้ยอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยมันมีประโยชน์อะไรกูถามจริงมึงพิมพ์เพื่ออะไรอะแถลงข่าวว่าเนี่ยเมสซี่เขาเรายื่นให้เขาแล้วนะแต่เขาไม่เลือกยื่นอะไรไอ้เหี้ยเอกสารน่ะกระดาษเคลือบทองอะไปกระดาษเคลือบเพชรกระดาษเคลือบแร่มิลเลนเนียมใบ30 ล้านเหรอมึงถึงเซ็นไอ้มึงถึงไม่ปริ้นออกมาให้เมสซี่เขาเซ็นให้อ่านอะมึงบ้าป่ะพูดแล้วแม่งโมโหจริงนี่แค่ข้อ2นะข้อ3มีคนไม่อยากให้เมสซี่กลับไอ้ตรงนี้เข้าใจได้มีคนไม่อยากให้เมสซี่กลับก็อาเลมานี่ไงเพราะมันมีข่าวตลอดว่าไม่อยากให้เมสซี่กลับเพราะว่ามันจะกลัวมีปัญหากระทบการเงินคือเรื่อง salary cap ของนักเตะใช่ไหมก็เข้าใจได้พอเมสซี่ไปโอเคเงินเดือนค่าเหนื่อยมันสูงอะไรเงี้ย ก็ดีมึงก็สะสมนักเตะค่าเหนื่อยน้อยๆไว้สิไอ้ที่มันทำงานได้ดีๆอ่ะ มึงสะสมไอ้เนี่ยนักเตะแบบฟาติเนี่ยเก่งสุดๆมึงก็เก็บไว้ใช่ไหม ไอ้อุมติตี้อะไรพวกเนี้ยเก็บไว้ไอ้เหี้ยเก็บไว้เลยไอ้อะไรนะกองลงกองหลังเนี่ยที่มันทำผลงานดีๆอ่ะมึงเก็บไว้เฟอร์รันตอเรสเก็บไว้ใช้ยันเกษียณเดี๋ยวมึงเก็บไว้เลยค่าเหนื่อยสบายไอ้เหี้ยจ่ายเพื่อเดี๋ยวอย่างเงี้ยมึงเก็บไว้อะไรมานี่จริงมึงโอ้โหเหี้ยสบายอนาคต บัลลงดอร์แย่งกันเนี่ยในบาร์ซ่านี่แหละใช่ป่ะคือมันก็มีคนที่ไม่อยากให้เมสซี่กลับไปก็ไม่แปลกถ้าผมเป็นนักเตะในทีมนั้นนะสมมติผมเป็นนักเตะในทีมนั้นที่ต้องเล่นในตำแหน่งปีกอะผมก็ไม่อยากให้เมสซี่กลับไปเหมือนกันนะ <laughs> เพราะถ้าเมสซี่กลับมาเนี่ยกูก็ต้องไม่ได้เล่นอีกแล้วอะไรเงี้ยใช่ป่ะถ้ากูไม่เป็นโควิดนะกูจะไล่ด่ามึงแบบ2 ชั่วโมงแต่นี่ผมเป็นโควิดไงฟาติค่าเหนื่อยแสนกว่าผมว่ายังแพงเลยไม่แพงอะไรมานี่เขาจ่ายไหวสบายโอ้จ่ายให้เมสซี่แพงแต่ห่านักเตะระดับเมสซี่จะมาเอาอะไรแก่แล้วนะฝีมือสู้ฟาติไม่ได้หรอกเมสซี่อ่ะใช่ไหม เก็บแบบฟาติเก็บแบบเฟอร์นันตอเรสไว้ดีกว่าไปใช้งานใช่ไหมลาฟินยายังดีกว่าเมสซี่เลยนี่คือสิ่งที่แม่งคิดมั้งเลยไม่อยากได้เมสซี่อ่ะมึงไม่คิดถึงมุมอื่นมั้งว่าเมสซี่เขาจะหาเงินเข้าสโมสรยังไงอ่ะแต่แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรไม่อยากให้เมสซี่กลับก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่อยากให้กลับก็ตามนั้นแค่นั้น ข้อ4ในเรื่องการที่มึงแถลงข่าวเนี่ยแม่งชัดเจนว่ามึงไม่พอใจเมสซี่ถ้ามันพอใจเมสซี่มันจะมาแถลงทำเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้การแถลงข่าวของมึงมันเป็นสิ่งที่แบบว่าโอ้โหระยำอ่ะ <laughs> มึงทำแบบนั้นเพื่ออะไรวะแบบที่มึงแถลงข่าวอ่ะฮะ มันทำไมวะมันมีสิทธิ์มาโกรธอะไรวะถามจริงนะ บริหารนะ นะประมาณแบบเราก็พยายามแล้วอ่ะแต่เมสเรายื่นให้เมสซี่ได้แต่เมสซี่ไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอมึงน้อยใจเหรอโอ้ยเฮียทำกับเขาขนาดนั้นมึงยังมีหน้ามาน้อยใจเมสซี่อีกเหรอ ถามจริงนะครับขอบคุณคุณอัตกรนะ40 บาทเป็นไข้มันเจ็บที่คอเป็นคนรอมันเจ็บที่ใจ จัดไปครับนี่ก็มาอีกหนึ่งมุกนะครับขอบคุณนะครับก็เป็นไข้ที่มัน <laughs> นะ